ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนจะมาแนะนำ เครื่องรางนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของเครื่องรางของ kyoto นะคะ ก็เครื่องรางอันนี้อาจจะมีคนที่ค่อนข้างรู้จักน้อย นะคะก็เลยจะมาเล่าให้ฟังที่เห็นซองนี้เป็นซองที่จากเครื่องรางเลยนะคะก็ เป็นเครื่องรางของ kyoto ศาลเจ้าที่จะเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือเป็นศาลเจ้า nishiki-tenmagu นะคะ ศาลเจ้า nishiki-tenmagu นะคะ แต่เห็นตามโบชัวเนี่ยเขาก็จะมีรูปวัวศาล nishiki เนี่ยค่ะเทพประจำศาลก็จะเป็นเทพวัวนะคะ นะ อุ้ย ขออภัยศาลของเขาเนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็จะคือมีเทพวัวอยู่ด้านหน้าศาลนี้นี่จะให้ผล ในเรื่องของการค้าธุรกิจแล้วก็การเงินเป็นหลัก แต่ว่าด้านอื่นเนี่ยเขาก็อำนวยพรให้โชคด้วยเช่นกันนะคะศาล nishiki-tenmagu ค่ะอยู่ที่ kyoto นะคะ kyoto ที่มีวัดทองน่ะบางคนที่ไม่ค่อยได้แบบไปญี่ปุ่นหรือว่าไม่ค่อยได้ติดตามเรื่องญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะสับสนระหว่างโตเกียวกับ kyoto เมืองหลวงของประเทศญี่ปุ่นก็คือโตเกียวแต่ kyoto นั้นเป็นเมืองหลวงเก่าอะค่ะเป็นเมืองที่อย่างสมัยที่เราดูการ์ตูน อิคิวซังเนาะเขาจะอยู่ที่ kyoto ซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าเพราะฉะนั้น เวลาที่ไป kyoto นี่ก็จะมีสิ่งปลูกสร้างต่างๆที่เป็นแบบ ค่อนข้างเป็นสมัยเก่านะคะก็คือครั้งแรกที่ดิฉันไป คือ ตื่นตาตื่นใจมากคือออกมาจากรถไฟฟ้า คือที่พักเราก็จะอยู่แบบติดกับสถานีที่เป็นชินคันเซ็นนะเนาะแต่ทีเนี้ยเวลาที่เราเข้าไปตรงย่านที่แบบเป็นด้านที่แหล่งนักท่องเที่ยวก็คือ บางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อกีอองกีองกีออน <laughs> ประมาณนี้แต่ภาษาอังกฤษก็คือ GION ขึ้นมาจากสถานีรถไฟฟ้าแล้วเห็นแล้วแบบเฮ้ยนี่มันญี่ปุ่นมาก นั่นแหละค่ะนั่นคือความรู้สึกของ kyoto ครั้งแรกนะคะของดิฉัน ก็ ประทับใจมากๆคือ kyoto เนี่ยเวลาที่หลังจากนั้นน่ะใครที่อยากไปญี่ปุ่นก็คือเราจะถามก่อนว่าคุณคิดว่าคุณจะไปหลายที่ไหมอะไรเงี้ยเราเรื่องท่องเที่ยวไปด้วยในตัวเนาะก็ถ้าคนที่แบบ ไม่ได้ว่าจะไป หลายที่คือกะว่าไปญี่ปุ่นอาจจะไปแค่ครั้งเดียวหลังจากนั้นอาจจะไม่ได้ไปอีกก็คือเหมือนก็ขอให้ได้ไปสักครั้งหนึ่งอ่ะ ก็คือแล้วถ้าให้ดิฉันพาไปดิฉันก็จะ พาไป kyoto ด้วยก็คือ ก็จะต้องเสียตังค์แพงกว่าไปโตเกียวแหละเพราะว่า คือต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่ดิฉัน <laughs> จะไปโตเกียวเป็นหลักนะคะ เนื่องจากมีญาติอยู่ที่นั่นก็คือไปเยี่ยมญาติด้วยเนาะ ก็ไปโตเกียวเป็นหลักแต่ทีนี้ถ้าเผื่อว่ามีเพื่อนไปด้วยหรือว่าเพื่อนให้พาไปเที่ยวอะไรเงี้ยก็คือจะพาไป kyoto ด้วยเพราะว่ามันเป็นที่ที่ต้องไปจริงๆถ้าคุณเพิ่มสตังค์อีกนิดหน่อยค่าชินคันเซ็นอะไรเงี้ยก็คือไปแล้วคุ้มมากๆบอกเลยว่าเป็นที่ที่ต้องไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่ให้ดิฉันพาไปแล้วก็ คือไปแบบขอให้ชีวิตนี้ได้ไปญี่ปุ่นสักครั้งหนึ่งแต่ว่า อยากไปกับดิฉันอย่างนี้นะก็จะ <laughs> พาไปทีนี้เนี่ยเราพูดถึงศาลนี้ก่อน ศาล nishiki-tenmagu เนี่ยนะมันจะอยู่ในตลาด nishiki ซึ่งมันจะอยู่แถวๆกิอองนั่นแหละ
เดี๋ยวเราจะไปตลาด nishiki กันค่ะ ก็คือเราลงมาด้วยรถบัสสาย 32 เนาะ เราต้องลงที่สถานีคาวารามาชิ
คือ เรียกว่ายังไงดีล่ะมันเป็นถนนเส้นยาวเส้นเดียวกันกลางเมืองคืออารมณ์เหมือนสีลมอย่างเงี้ยค่ะ และทีเนี้ยพอเดินตรงไปเรื่อยๆมันจะมีสะพานข้ามคลอง พอเดินข้ามไปปุ๊บตรงนั้นมันจะเป็นกิออนแต่ถ้าเดินย้อนกลับมา มันจะเป็น ตลาด nishiki ซึ่งมันอารมณ์เดียวกับถ้าใครเคยไปโตเกียวเนาะมันจะคล้ายๆอะไรนะอามิยะโยโกโชคล้ายๆอย่างนั้นแต่ทีนี้ก็คือแบบเป็นตลาดเก่าแล้วล่ะเพราะว่า kyoto เป็นเมืองเก่าเพราะฉะนั้นศาลนี้ค่ะ nishiki-tenmagu เนี่ยเขาจะอยู่ในตลาด nishiki ทีนี้เวลาที่เข้าไปในนั้นมันจะเหมือนกันหมดเลยทุกซอย นะ แล้วอย่าบอกดิฉันค่ะว่าให้ใช้ Google Map เพราะว่าตรงนั้นสับสนอลหม่านมากมันจะมีบางช่วงที่แผนที่มันไม่ทำงานก็คือมันเหมือนมันกระโดด ไปอ่ะทีนี้เวลาไปศาลเนี้ยค่ะก็ คือต้องจำร้านร้านหนึ่งนะอันนี้เป็นของดิฉันได้จำเองก็คือร้าน Star Restaurant จะอยู่ใกล้มากถ้าหาร้านสตาร์เจอคุณจะหาเทงมากุเจอ ทีนี้การไปศาลเจ้า nishiki-tenmagu เนี่ยก็คือแบบ ส่วนใหญ่วัดญี่ปุ่นจะปิดประมาณ 5-6 โมงเย็นประมาณนี้นะก็คือถ้าไปถูกต้องเนี่ยคุณก็จะเห็นเทพวัวอยู่ทางด้านหน้าศาลเจ้าที่เห็นในรูปนี้ที่เป็นหน้าศาลเจ้าเนี่ยนะเขาอยู่ในตลาดเลยจ้ะเขาอยู่ในตลาดทีนี้เวลาเข้าไปอ่ะก็ไหว้พระอะไรให้เรียบร้อยเนาะบางทีเนี่ยอยากจะเล่าเรื่องญี่ปุ่นเนี่ยเล่าได้เป็นวันๆเนาะ <laughs> มีเพจท่องเที่ยวอีกเพจนึง แต่หนีไปเล่าในนั้นก็ในนี้ก็เล่านิดหน่อยเข้าไปเสร็จ เนี่ยก็เข้าไปแบบไปไหว้พระไปอะไรเงี้ยที่นี่มันก็จะมีกระถางธูปก็คือเวลาคนญี่ปุ่นเขาไหว้พระค่ะเขาจะปัดควันธูปเข้าหาตัวเพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะ แต่ศาลนี้จำไม่ได้แล้วว่ากระถางธูปอยู่ตรงไหนทีนี้เนี่ยคุณก็เวลาถ้าจะไปซื้อเครื่องรางเนี่ยเลี้ยวป๊าบมาทางนี้มาทางขวา เขาจะมีที่ขายเครื่องรางอยู่ก็มีหลายแบบซึ่งที่นี่อย่างที่บอกไปว่าก็เน้นเรื่องการค้าขายแล้วก็เรื่องการเรียน มาขอที่นี่ก็ส่วนใหญ่มักจะได้ผลอะไรแบบนี้แต่ว่า คือตอนนี้จะมาเล่าให้ฟังก็คือว่า เครื่องรางของเทงมากุเนี่ย ที่เป็นเรื่องของการค้าแล้วก็การเรียนในมือของดิฉันตอนนี้หมดไปแล้วนะคะก็คือตอนนี้ที่ยังมีอยู่ที่ได้มาเมื่อประมาณต้นปีเนี่ยก็คือจะเป็นเรื่องของความรักนะ อันนี้ค่ะก็เป็นของ ศาลเจ้า nishiki-tenmagu เช่นเดียวกันนะคะเป็นเครื่องรางความรักทีนี้บางคนบอกว่าเครื่องรางเนี่ยยังไงคะ คือใช้ยังไงหรอก็คือ จริงๆแล้วอะค่ะเครื่องรางญี่ปุ่นอะส่วนใหญ่ก็คือเขาให้สามารถมอบให้แก่กันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นสมมุติว่าเป็นเครื่องรางชนิดที่ว่าเดินทางปลอดภัยหรืออะไรเงี้ยสามารถมอบให้กับคนที่จะเดินทางเครื่องรางการสอบสามารถมอบให้กับคนที่กำลังจะสอบได้ แต่ที่วันนี้คุยเรื่องของศาลเจ้า nishiki-tenmagu เนี่ยนะคะเพราะว่า เป็นศาลที่คนอาจจะไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นักอยู่ในตลาด nishiki เลยนะคะตลาดที่ขายของกินนี่แหละค่ะอยู่ใกล้ๆกับ Star Restaurant ด้านหน้าก็คือก็จะมีเทพวัวอยู่ทางด้านหน้า นะถ้าเจอเทพวัวก็คือมาถูกต้องละทีนี้ก็สามารถนำไปบูชากันได้เลยนะคะแล้วก็สั่งผ่าน AV ก็ได้เพจนี้ก็มีสีชมพูที่เห็นอันนี้นี่คือเป็นเรื่องของความรักนะคะสามารถ นำไปบูชากันได้นะคะก็คือเวลาพกเนี่ยก่อนที่จะพกเนี่ยให้อธิษฐานนิดนึงว่า ขอให้มีความรักที่ดีในกรณีที่คนที่ยังไม่มีแฟนนะ ขอให้พบกับความรักที่ดีคนที่เหมาะสมกับเราหรืออะไรแบบนี้ค่ะแต่สำหรับคนที่แบบอยากแบบกับคนนั้นคนนี้แบบว่าชอบเขาหรือว่าให้ความรักที่มีอยู่แล้วประสบความสำเร็จก็นึกชื่อไปเลยว่าขอให้ความรักกับคนนี้ ประสบความสำเร็จแล้วก็พกไว้ติดตัวเช่นใส่ในกระเป๋าสตางค์ หรืออย่างดิฉันนี่ก็จะมีสมุด organizer อะไรเงี้ยก็คือจะใส่ไว้ในนั้นสมุดที่พกบ่อยกระเป๋าที่ถือบ่อยอันนี้ก็สามารถพกได้นะคะเอาล่ะวันนี้มาแนะนำประมาณนี้เครื่องรางญี่ปุ่นศาลเจ้า nishiki-tenmagu ที่บางคนอาจจะไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะคะวันนี้มาเล่าให้กันฟังนะคะ วันนี้ก็ รักษาสุขภาพด้วยทุกคนนะคะ ก็อยู่บ้านอย่างมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ